สวัสดีค่ะทุกคนนะคะครูไม้จากชุมชนคนสร้างซิกแพคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะครูไม้ก็จะมาอธิบายการ train ออนไลน์ส่วนตัวของครูไม้นั่นเองค่ะเป็นการ train รายบุคคลนะคะแล้วก็ออกแบบโดยรายบุคคลเช่นกันค่ะครูไม้จะมีการตอบผ่านทางไลน์ส่วนตัวนะคะทุกคนโดยก่อนที่เราจะ train กันนะคะครูไม้ก็จะให้ทุกคนส่งข้อมูล 13 ข้อก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวครูไม้จะ list ให้นะคะก่อนที่เราจะมาเจอกันนะคะแล้วครูไม้ถึงจะออกแบบตารางให้ทุกคนได้นะคะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะสามารถ train กับครูไม้ได้แน่นอนค่ะแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่ นี่เลยค่ะดัมเบลคู่หนึ่งนะคะกับ นี่เลยเสื่อโยคะทุกคนง่ายมากๆเลยค่ะแล้วเรานะคะ ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยนะคะแค่มีแค่นี้นะคะเราก็สามารถไปออกเองได้ที่ไหนก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะคะ หรือว่าจะไปสถานที่ข้างนอกนะคะไปเที่ยวก็สามารถพกไปได้เพราะว่าการออกกำลังกายของครูไม้นะคะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะค่ะง่ายๆสบายๆค่ะ แล้วส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องกินคลีนใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคนอาหารตามสั่งง่ายๆเนี่ยแหละเดี๋ยวครูไม้จะแนะนำเองนะคะว่าเราสามารถกินอะไรได้บ้างนะคะแต่ต้องมา train กับครูไม้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ แค่เราแค่งดพวกของทอดของมันของหวานแค่นี้นะคะน้ำหนักก็ลดแล้วค่ะแน่นอนครูไม้ confirm ค่ะและใครที่คิดว่า จะทำไม่ได้ครูไม้คิดว่าทำได้ค่ะเพราะว่าครูไม้มีประสบการณ์ train มากกว่า5 ปีแล้วทุกคน แล้วใครที่ยังไม่เชื่อนะติดตามได้ที่ www.sixpackclub.net นะคะจะมีรีวิวขึ้นแบบ เยอะมากๆเลยนะคะก็จะมีรีวิวจากลูก train นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคะหรือว่า รูปถ่าย หน้าท้องสัดส่วนนะคะเปรียบเทียบนะคะเอาส่วนตรงนั้นนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับ ตัวเองก็ได้นะคะ การ train ออนไลน์ของครูไม้นะคะประกอบด้วย4ส่วนนะคะนั่นก็คือส่วนแรกนะคะคือการ warm up นะคะเป็นการ warm กล้ามเนื้อนะคะเพื่อไม่ให้บาดเจ็บนะคะก่อนที่เราจะไปทำการ weight training นะคะการ weight training นะคะก็คือการสร้างกล้ามเนื้อนะคะให้เราแบบมีกล้ามเนื้อนะคะดูแข็งแรงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อด้วยการ burn ไขมันอันดับที่3นะคะนั่นก็คือการ cardio ไม่ว่าจะวิ่งหรือว่าเราจะกระโดดตบเต้นนะคะซึ่งลิงก์ต่างๆนะคะคลิปครูนะคะสนุกมากแล้วก็ทำได้ง่ายแน่นอนแล้วเราก็จะจบด้วยการ stretching ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ โปรแกรมของครูนะคะง่ายมากๆเลยทุกคนไม่ต้องกินคลีนนะคะอาหารตามสั่งก็กินได้นะคะแล้วก็ออกกำลังกายแค่ 4-5 วันต่อสัปดาห์ใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนสามารถออกเวลาไหนก็ได้นะคะไม่จำกัดเวลานะคะเอาเวลาที่เราสะดวกนะคะใครที่ทำงานเป็นกะหรือทำงานกลางคืนหรือตื่นไม่เป็นเวลาก็สามารถออกได้ค่ะแล้วใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะก็อย่าลืมเข้าไปดูในเว็บไซต์ครูนะคะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ดูว่าตัวเองรูปร่างแบบไหนนะคะเอาคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับตัวเองครูไม้คิดว่ายังไงทุกคนก็ทำตามโปรแกรมครูไม้ได้แน่นอน 100% ค่ะขอให้ทุกคนมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ค่ะแล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคน